สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะ NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินปลูกบ้านอีกหนึ่งแปลงนะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปอีกนิดนึง เพราะว่าเรามาเริ่มจากจุดที่ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นบรรยากาศรอบๆว่ามีเพื่อนบ้านหรือยังนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับแปลงที่ดินที่เราขายอยู่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมเนื้อที่ หกสิบ ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูงนะคะ ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ทำเลดีมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการปลูกบ้านอยู่อาศัย ปลูกบ้านสวนยามเกษียณก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบนะคะ เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีด้วยนะคะ นี่จะเป็นถนนคอนกรีตที่เราเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันนะคะพี่นัท
ได้ครับที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับอยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับแล้วก็ตลาดสดโคกสูงนะครับผมนะครับก็อยู่เยื้องๆกับหลังโรงเรียนบุญเหลือด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับทำเลดีมากๆเลยน้องแหม่มแล้วก็ที่สำคัญเป็นแปลงมุมด้วยนะครับ
เชิญเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ถูกต้อง นี่ค่ะคุณผู้ชมถึงแล้วนะคะ เป็นแปลงนี้เลยนะคะ แปลงมุมค่ะ ก็คือตามรูปโฉนดนะคะคุณผู้ชม ติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้าน ด้านนี้ก็คือด้านขวามือนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านซ้ายมือนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ จะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลย มีไฟฟ้านะคะ มีน้ำประปาเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์อย่างที่พี่นัทแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ห่างเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น เราจะเข้ามาทางซอยสำคัญหกใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
เป็นซอยที่มีร้านสะดวกซักอยู่ด้านหน้าซ้ายมือเลยนะคะ เขาจะติดกับถนนสุรนารายณ์ เราเข้ามานะคะ ก็จากจุดนั้นประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรบวกลบนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะพี่นัทเมื่อสักครู่นี้เรามองเห็นโรงเรียนด้วยนะคะพี่นัทคะ คือโรงเรียนบุญเหลือนะคะ วิทยานุสรณ์นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นตึกของโรงเรียนเลยเนี่ยค่ะ จะอยู่ด้านขวามือนะคะ แต่โรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องเอ่อเลยมาทางร้านสะดวกซักนะคะ ฉะนั้นระยะทางจากโรงเรียนมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ครับใกล้มากๆเลยนะครับก็
ใช่แล้วค่ะ
ทำเลดีอีกทำเลหนึ่งนะครับเหมาะกับการสร้างบ้านหรือที่พักอาศัยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว
และที่สำคัญน้องแหม่มครับก็เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาเลยนะครับผม
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีต้นรักนะคะ ต้นรักนะคะ อยู่ด้านนี้ ถือว่าโล่งๆนะคะพี่นัทค่ะมองเห็นพื้นดินนะคะ
ใช่ครับ
ดินก็เป็นดินที่แบบตรงนี้ถือว่าไม่ใช่ที่นานะคะพี่นัท
ใช่ครับน้องแหม่มเห็นไหมคะเนี่ยพี่นัทสังเกตนี่คือสูงกว่าระดับถนนอีกนะคะเนี่ยตรงแปลงที่ดินเนี่ยคือถนนคอนกรีตตรงนี้ที่พี่นัทแพนกล้องไปเนี่ยคือด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงที่เราจอดรถใช่ไหมคะ
ที่เราจอดรถอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งทางนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยล้อมรอบเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม แปลงนี้คุณผู้ชมเดินทางสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะ เข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียวนะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้ร้าน สะดวกซักนะคะ ก็คือที่เราเข้ามาหน้าปากซอยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดสดโคกสูงนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร อยู่ใกล้ถนนบายพาส สองศูนย์สี่ นะคะคุณผู้ชม แค่ สาม กิโล และอยู่ใกล้กับแยกจอหอก็คือตรงถนนมิตรภาพนะคะ ประมาณ หก กิโลเมตร พี่นัทคะ ถ้าพี่นัทอยากไปเซ็นทรัลเนี่ย ระยะทางจากนี้ไปเซ็นทรัลนิดเดียวเลยนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
สิบ กิโลเท่านั้นใกล้มาก
ไกล มากๆเลยเนี่ยน้องแหม่มแล้วก็การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่เปี่ยวด้วยนะครับหากท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้น้องแหม่มก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามีน้ำประปามีไฟฟ้านะครับเนี่ยนะครับผมเสาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรานะครับหนึ่งต้นสองต้นสามต้นก็คือลากจากเสาไหนก็ได้นะครับมาใช้เลย
ถูกต้อง ใช่ มีเสาไฟฟ้าเรียบร้อย ค่ะ เยอะเลยพี่นัท หนึ่ง สอง สาม
<laughs> นี่หลังแปลงเราก็มีอีกนะคะนี่อีกต้นหนึ่งแล้วก็เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะพี่นัทค่ะ เขาจะติดถนนสองด้านรูปแปลงสี่เหลี่ยมตามโฉนดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จเดี๋ยวเราพาไปด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะคะคุณผู้ชม
ได้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของเราจะบอกว่าตรงนั้นด้านหน้าก็ได้ ตรงนี้ด้านหน้าก็ได้นะคะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าแปลงนี้เขาเป็นแปลงหัวมุมนะคะคุณผู้ชม เป็นแปลงหัวมุมติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้านนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นถนนคอนกรีตเหมือนกัน
ใช่ครับ
ด้านนู้นก็คอนกรีต ตรงนี้ก็คอนกรีตนะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านข้างถ้าเราหันหน้าเข้าแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชมคะ เราก็จะเห็นเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ซ้าย่มือ
นี เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเพราะงั้นนะไม่เปี่ยวมากมาย
หลังสีเขียวเขียว ใช่ ไม่เปี่ยวเลย
ต้องบอกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเราเข้ามาเนี่ยใกล้นิดเดียวเองน้องแมม
ค่ะ
การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายเลยนะครับผม
ค่ะ พี่นายคะมีประปาไหมคะ อันนี้ก็คือท่อประปาใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหาที่ต่อก่อนนะคะคุณผู้ชม แต่มีแน่นอน มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ ทำเลดีมากๆเลย อยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะคะ อยู่ใกล้ถนนบายพาส เราไปออกมอเตอร์เวย์ได้นะคะ เราขึ้นบายพาส สองศูนย์สี่ นะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็ไปออกมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ได้เลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาถ้าที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะไปในเมืองโคราชนะคะ เราห่างจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ คุณผู้ชม สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากโรงพยาบาลนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากๆเลยของโคราชนะคะ โรงพยาบาลมหาราช ห่างเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม สำหรับตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแปลงที่ดิน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ จะเป็น ที่เปล่าๆนะคะ อันนั้นคือที่แบบยังไม่ได้ถมถูกไหมคะพี่นัทแต่สำหรับแปลงนี้เป็นที่ดินที่เสมอถนนนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นที่ดินเสมอถนนหรือจะสูงกว่าถนนนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมก็คือไม่ใช่ที่ต่ำนะคะ เป็นที่ดินที่พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะคะ
เนี่ยน้องแหม่มนะครับพี่นัทแผนกล้องไปด้านหน้านี้นะครับตรงนู้นคือ
ค่ะ
ที่ที่เราเข้ามานะครับจากถนนสุรนารายณ์นะครับวิ่งตรงเข้ามาเนี่ยก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ประมาณหลังแปลงที่ดินนะครับแล้วก็บริเวณหลังแปลงที่ดินเนี่ยก็เป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเนี่ยหลังโรงเรียน
บุญเหลือ
บุญเหลือเลยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฟิชชิ่งนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นบ่อตกปลาใช่ไหมคะพี่นัท
บ่อตกปลาของต้นไผ่ต้นไผ่
อ่าใช่ค่ะ ก็จะเป็นบ่อตกปลานะคะ
นะครับผม ก็สามารถมาเล่นกีฬาได้
ได้มาฝึกสมาธิมาฝึกสมาธินะคะ
<laughs> นี่ ใช่ครับผม
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินอย่างที่แหม่มนำเสนอเลยนะคะ เป็นที่ดินเนื้อที่ หกสิบ ตารางวานะคะ เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ หกสิบ ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูงนะคะ เข้ามาทางซอยสำคัญ หก นะคะ ซอยชื่อซอยก็น่ารักนะคะ ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตอย่างดี สองด้านเป็นแปลงมุมนะคะ มีโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับ
มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นที่ดินที่พร้อมอยู่อาศัยนะคะ ก็คือพร้อมสร้างบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะ สนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชม ติดต่อสอบถามนะคะ โทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ คุณผู้ชมขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับหากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถโทรสอบถามเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ